สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะคู่รักกู้ภัยคู่หนึ่งค่ะ ทั้งคู่เนี่ยได้มีการจูงมือกันไปถ่ายพรีเวดดิ้งภาพที่ออกมาเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าเป็นแบบที่แปลกใหม่แล้วไม่ค่อยเห็นนะคะในยุคปัจจุบันเนี่ยแล้วพอมันเห็นปุ๊บมันรู้สึกว่าน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะอดยิ้มไม่ได้จริงๆค่ะการแต่งงานในแต่ละครั้งนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งสำคัญที่มันขาดไม่ได้ยุคนี้ก็คือการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งค่ะเพราะว่าเวลามันเปลี่ยนไปอะไรมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็สามารถเก็บไว้ดูได้นะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปถ่ายได้อีกแล้วนะคะภาพนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการบันทึกเรื่องราวความรักอันสวยงามของทั้งคู่บ่าวสาวค่ะที่ได้มีการเดินเข้าสู่การใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนสถานที่เนี่ยบางคนส่วนใหญ่ที่เลือกนั้นก็จะเป็น บรรยากาศที่มันน่ารักโรแมนติกบางคนชอบไปเที่ยวทะเลด้วยกันก็จะไปไปถ่ายที่ทะเลบางคนชอบไปภูเขาก็ไปถ่ายที่ภูเขาเน้นบรรยากาศสวยๆวิวสวยๆนะหรือเป็นสถานที่ที่ไปเจอกันครั้งแรกก็มีค่ะเชื่อว่าคู่รักหลายๆคู่นะคะคุณผู้ชมขาปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยากจะถ่ายออกมาให้มันดูดีแล้วก็ create ที่สุดเพราะว่าภาพเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปอย่างนานเลยใช่ไหมคะทีนี้ค่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวส่วนมากเนี่ยเขาก็จะถ่ายกันแบบสง่างามประหนึ่งตัวเองเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายอีกหลายๆคู่เนี่ยก็มีการเลือกที่จะสร้างสรรค์ทีมในการแต่งตัวไปตามใจแต่ละคนคิดนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมการ์ตูนทีมย้อนยุคทีมหลอนๆอย่างถ่ายกลางป่าช้าที่เคยเป็นข่าวก็เคยมีมาแล้วนะคะเพราะว่าไม่นานมานี้เนี่ยมีคนไปถ่ายที่ป่าช้าเก่าเหมือนมองมองโฟกัสซูมๆดูแล้วเนี่ยบ่าวสาวดูคู่บ่าวสาวปกติมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมคะเป็นภาพที่สวยงามตามปกตินี่แหละแต่ถ้าเพ่งดูไปแล้วค่ะด้านหลังเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกชวนขนลุกนะคะเพราะว่าเหมือนจะมีเงาปริศนายืนอยู่อันนี้ก็ลุ้นไปอีกแบบค่ะหรือบางคนนะคะอันนี้เป็นทีม basic ค่ะเป็นทีมที่เป็นอาชีพคู่รักที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะอย่างเช่นพยาบาลตำรวจตำรวจทหารพยาบาลคุณครูอะไรประมาณนี้นะอย่างที่เราเคยเห็นกันโดยทีมนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ชาวเน็ตเนี่ยกำลังฮือฮาแล้วก็ ชอบชื่นชอบนะคะเป็นทีมของหน่วยกู้ภัยที่ถ่ายงานโดยช่างภาพก็คือเพียวโฟโต้เพราะเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวค่ะมีความคิดสร้างสรรค์ขั้นสุดนะคะไม่ใช่แค่ใส่ชุดกู้ภัยแต่งหน้าสวยหล่อมาถ่ายภาพอย่างเดียวนะคะยังมีการทำเป็นเรื่องราวเล่าเรื่องเหมือนแบบ เหมือนเป็นการเล่าเรื่องต่างๆนะคะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยมาแสดงแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นด้วยรวมไปถึงอยากให้เพื่อนมีส่วนร่วมก็คือเอาเพื่อนนี่แหละค่ะมาทำเป็นผู้บาดเจ็บเหมือนมาแสดงเป็นตัวประกอบให้นะคะแล้วคู่บ่าวสาวเนี่ยก็เหมือนมีท่าทีว่าจะเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้ก็น่ารักไปอีกแบบคุณผู้ชมคะมันก็เลยทำให้หลายๆคนสนใจนะคะเรียกได้ว่าเป็นคู่รักกู้ภัยที่มีจิตใจอาสาแล้วก็หน้าตาดีทั้งคู่ค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม